ข้าเดินทางไปทั่วทุกที่เพื่อตามหายอดฝีมือที่จะมาต่อกรกับข้า เดินทางมันเหนื่อยขอนั่งพักหน่อยแล้วกัน ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเจ้าหมารอบกัด
แกใช่ไหมที่อยากจะเป็นยอดนักสู้นั้นก็ต้องข้ามศพข้าไปก่อนแล้วกัน
ข้าเดินทางไปสู้กับผู้กล้ามากมาย มีฝีมือแค่นี้เหรอที่จะมาสู้กับข้า
แกไม่มีทางได้ขึ้นเป็นนักสู้อันดับหนึ่งหรอก
ไม่มีนักสู้คนไหนที่จะสู้ข้าได้ และตอนนี้ข้าก็ได้ขึ้นมาเป็นยอดนักสู้ที่ไม่มีใครทัดเทียมข้าได้